วันนี้มาเอาใจ FC ที่อยากฟังเสียงสี่สูบนะฮะวันนี้ก็จะให้เซลเอกบับเบิ้ลให้ FC ได้ฟังนะฮะท่อ Akrapovic ไฟดับอ่ะจัดไปนะฮะว่าเสียงโหดร้าวแค่ไหนนะฮะปิดหูก่อนแม่งโคตรลั่น
จัดไป พร้อมนะ
โคตรโหดโคตรโหด
เอานะ
ล็อกตัดไปอีก
อืมอืม
โอ้
เสียงแสบดากมากครับ
โคตรโหดโคตรโหด โอ้โหเสียงแม่งโคตรหวานว่ะ
สุดจริงสุดจริง
โอ้ ขอเบิ้ลได้ปะ
ได้ได้ได้เต็มที่เลย
ดูความติดมือนะฮะ โอ้
อุ้ย
แม่งอยากได้ว่ะ โหดเกินสี่สูบ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ใช่ปะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวใหม่เรียบร้อยใช่ปะ
ตัวใหม่เรียบร้อย
ข้อแตกต่างในการดูตัวใหม่ตัวเก่าดูยังไงฮะ
ดูตัวใหม่ตัวเก่าเหรอ
ใช่
อ่าดูจากสีได้เลย
อ๋อสีมันจะไม่เหมือนกันใช่ปะ
อ่าใช่สีไม่เหมือนกัน
โอเคนะฮะ
แต่คันนี้พิเศษหน่อย wrap สติกเกอร์มาด้วย
รับสติ๊กเกอร์นะฮะประมาณนั้น
อ่า
อีกตัวหนึ่งดูตัวใหม่ตัวเก่าง่ายๆแข็งแข็ง
แข็ง
ถ้าแข็งจะเป็นเหลี่ยมๆนะตัวใหม่แน่นอนแต่ถ้าเรียบๆตัวเก่าประมาณนั้นสังเกตง่ายๆเลย
โอ้
หกห้าศูนย์ อาร์ นะก็ตัวนี้มีของแต่งแล้วฮะเอกลองนำเสนอหน่อยเผื่อ FC อยากได้เข้ามาใหม่
ของแต่งเหรอตัวนี้เรียบๆเลยที่เห็นเด่นๆก็คือสติกเกอร์นะ wrap เป็นแบบ tricolor แบบตัว
ครับผม โอ้ยหล่อเท่เลยนะ
สาม อาร์ เลย
เฮ้ย
อ่า
สุดยอดว่ะไม่ธรรมดาเลยนะโอ้โห
แล้วก็อุดกระจก
กระจกมาครบๆเนาะ
ใช่
หัวจดแต่งมาเรียบร้อยอันนี้เกียวแต่งเหมือนกันใช่ปะ
แล้วก็ชิวแต่งด้วย
หกห้าศูนย์ที่มีแรมแอร์มีรุ่นไหนบ้างครับ
แต่ง อ่ามีตัวตัว R ตัวเดียวเลย
อ่าดูใช่ไหมรุ่นอื่นไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ปะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้
ใช่ตัว F ตัว F ไม่มีตัว F ใช่มีแค่ตัว R ตัวเดียว แล้วก็ท่อ แล้วก็ท่อแต่ง
อืมนี่นี่นี่
อ่าท่อแต่ง
ทรงสวยๆหุ้ยคอประมาณสามนิ้วป่ะ
คอสามนิ้วครับตัวนี้
โอ้โหโคตรใหญ่
เบิ่มเบิ่มเลยตัวนี้
โอ้โหว่าเสียงโหดร้าวแน่นอนฮะ Akrapovic เท่ๆเลยแล้วก็
ท้ายสั้น
ไทสั้นมาครบๆเลยเนาะ
ครับ อ่า
โหยางหน้าหลังใหม่เลยไหมเออยางหน้าหลังใหม่ๆเต็มๆเลย
แต่งออกมานี้ อ่า
โอ้โหแล้วก็กุญแจครบสองดอกนะพี่ด่าไม่ต้องกลัวแล้วก็เอล quickshifter quickshifter เห็นมีอยู่ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่เออใช่ quickshifter shifter มี up นะ
quickshifter
up ได้แค่อย่างเดียวนะ
quickshifter ข้อดีคืออะไรครับ
อ่าเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์เลย
อ๋อ ก็คือเข้าเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์เลย
ใช่แต่เกียร์หนึ่งต้องทำอยู่นะอ่า
ออกเกียร์หนึ่งที่ออกตัวต้องกำ
แต่ถ้าเกียร์สองไปแล้วงัดได้เลยไม่ต้องผ่อนคันเร่ง
รอบรอบประมาณเท่าไหร่
ถ้าจะเอาแบบปลอดภัยก็ประมาณสักเกินสี่พันรอบแล้วกัน
อ๋อก็คือง่ายๆนะที่อธิบายเข้าใจง่ายๆเลยหนึ่ง เข้าเกียร์เฉพาะเกียร์หนึ่งออกตัวปล่อยคลัตช์ปกติเกียร์สองสามสี่คือแค่เราเร่งเร่งสุดเลยนะไม่ต้องปล่อยเลย
ใช่ ไม่ต้องปล่อยงัดได้เลย
ปกติถ้าไม่มี quickshifter เราต้องปล่อยใช่ปะ
ไม่ต้องปล่อย
อันเนี้ย กดค้างเข้าไปรอบคือเร่งเต็ม speed แล้วแต่เราแล้วก็ขึ้นเกียร์ได้เลยตั้งแต่สองสามสี่ห้าหกใช่ปะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้า change เกียร์ก็ต้องกำคลัตช์เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นคันเร่งแบบคันเร่งสายอยู่
ก็ตั้งกำคลัตช์เหมือนเดิม คันเร่งสายไม่ยัง
ยังไม่มีกล่องซีที่รองรับใช่ปะ
ยังไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าอ่า
ขอประมาณนั้นก็ใครที่บอกว่าอยากได้ หกห้าศูนย์นะราคาเร้าใจแน่นอนฮะอยู่สองแสนต้นๆประมาณนั้น
คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ด้วย ใช่
ออกห้าประมาณ สามแสนต้นๆฮะตัวนี้อยากได้ติดต่อเซลเอกได้เลยช่องการติดต่อมีอะไรบ้างครับ
อ่า ช่องทางติดต่อตอนนี้เป็นเบอร์โทรครับผม ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สอง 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 หนึ่ง สอง ครับผม ทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรได้เลยครับ
โอเคนะฮะ บริการของเรามีอะไรบ้างครับ
บริการของเราตอนนี้มีจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับผม แล้วก็ service รถก่อนส่งมอบ ฟรีโอน ฟรีพรบครับผม แล้วก็อ่ามีรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่นกิโลเมตรครับ
โอเคนะฮะที่เสริมนิดนึงนะออกได้ทุกอาชีพและรายได้เริ่มต้นประมาณ เก้าพัน บาทขึ้นออกได้เลยนะฮะเอาว่าอายุงานเริ่มต้นที่สี่เดือนขึ้นไปออกได้เลยนะฮะเรามีรุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ตั้งแต่
ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ถึง พัน ซีซี
ใช่ครับ
มีหมดเลยนะ สปอร์ต naked touring มีครบๆอยากได้รุ่นไหนนึกถึงเซลเอกและร้าน
มีหมด
บี วาย Big Bike หรือว่านึกถึงพี่เด่นนะครับ
ฝากไว้หน่อยนึงคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ
เฮ้ยของจริง
อ่าคันนี้ฟรีดาวน์ใครอยากได้ทักมา
ท้าหมดอดนะครับอยากได้รีบติดต่อเซลเอกได้เลยนะครับ